ยังอากาศดีจังเลยนะเนาะเพื่อนเนาะเฮ้ยเสียงอะไรแปลกๆอะว้ายสึนามิเงินเฮ้ยเฮ้ยไม่ มันหยุดไปพักนึงแล้วอะ เออมันกลับมาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แล้วทำทำไม่เจอ
ไม่นะไปจับนี่ขับเฮ้ยเอาขึ้นโอ๊ย ไปนะ มันมันพัดมาแล้วมันนั่นสับสับฉันไม่ไม่ไม่ ไม่นะสับฉัน ไม่ โอ๊ยไปนะ โอ๊ยทำไมนะ สึนามิเงินโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหาศพก่อนเฮ้ยศพพวกเราอยู่ไหนกันนะ เฮ้ยนี่ไงหาศพเจอนะ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมานะมาแล้วมาแล้วเฮ้ยไม่ มานะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ไม่นะน้องชายผมสลบไปแล้วไม่ ไม่นะ ไม่นะ อ้า อ้า อ้าไม่นะน้องชายผมสลบ เหมือนมัน หยุดไปแล้วนะ ใช่มันหยุดไปแล้วอะ มันเริ่มเบาลงแล้ว มันเริ่มหยุดแล้ว น้องชายผมสลบอยู่ตอนนี้ มันก็หยุดลงแล้วนะหาสับก่อนนะ นี่ไงเดี๋ยว นี่ไงน้องชายผมสลบแล้วก่อนตื่นก่อนตื่น ไหวเปล่าก่อน ไม่ไหวแล้วเลย ผมจะสลบแล้วครับท่านผู้ชม ช่วยผมด้วย